สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Volley Crazy วันนี้นะคะรายการ Volley Crazy ก็มีบทสัมภาษณ์ของโค้ชด่วนมาฝากกันค่ะ หลังจากที่ทีมวอลเลย์บอลสาวไทยของเรานะคะ ได้เดินทางไปยังประเทศจีนเรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะว่าจะต้องเดินทางไปแข่งขันแมตช์ต่อไป นั่นก็คือเอเชียนเกมนั่นเองค่ะ และก่อนที่จะเดินทางนะคะโค้ชด่วนหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยของเรานะคะ ก็ได้ให้สัมภาษณ์ไว้แบบนี้ค่ะ โดยโค้ชด่วนนะคะบอกว่าทีมชาติไทยของเรานะคะ ก่อนออกเดินทางเนี่ยนักกีฬาทุกคนเนี่ยดีขึ้นมากเลยค่ะ ได้เติมรสชาติอาหารไทย ได้กินข้าวอิ่ม ได้นอนหลับดีขึ้น แล้วก็เวลาที่ไปถึงจีนเนี่ยก็คงจะต้องไปที่ไทยเฮาส์นะคะ เพื่อฟื้นฟูสมรรถภาพร่างกายให้เร็วที่สุด ครั้งนี้ค่อนข้างกดดันมากเลยนะคะ โค้ชด่วนบอก เพราะว่าครั้งก่อนเนี่ยเราได้เหรียญเงินมาในการแข่งขันเอเชียนเกม การเตรียมการแข่งขันเอเชียนเกม ดูตารางให้เหมาะสม การซ้อมจริงๆของทุกๆคนเนี่ยทุกคนรู้ดีเลยค่ะว่าครั้งก่อนเนี่ยได้เหรียญเงินมา ภารกิจหลายอย่างกดดันมากนะคะ แต่จะพยายามติดเหรียญกลับมาให้ได้ค่ะ แล้วโค้ชด่วนก็ยังบอกอีกนะคะว่าการแข่งขันเนี่ยเราก็คงจะต้องมองแบบเกมต่อเกมนะคะ ที่ผ่านมาเนี่ยเราก็มีเกมค่อนข้างที่จะหนักมาก ก็อย่างที่เพื่อนๆทราบดีนะคะว่าก่อนหน้านี้เราก็ไปแข่งขันคัดโอลิมปิกมานะคะ แล้วก็เจอเกมหนักๆมาถึงเจ็ดแมตช์ด้วยกันค่ะ หลังจากนั้นนะคะพอแข่งเสร็จบินกลับมาไทยพักผ่อนได้แค่หนึ่งวัน เราก็ต้องบินไปหางโจวประเทศจีนอีกแล้วค่ะ เพื่อไปแข่งขันเอเชียนเกมค่ะ โค้ชด่วนนะคะก็เลยห่วงเรื่องของสมรรถภาพร่างกายของนักกีฬาของเราค่ะ กลัวว่าจะฟื้นฟูไม่ทันนะคะและนี่นะคะก็เป็นสิ่งที่โค้ชด่วนให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวไว้นะคะ ก่อนที่จะเดินทางไปหางโจวประเทศจีนค่ะ แล้วเพื่อนๆล่ะคะมีความคิดเห็นกันว่ายังไงบ้าง คิดว่านักกีฬาสาวไทยของเราเนี่ยจะสามารถฟื้นฟูร่างกายได้ทันไหมคะ เพราะว่าเรามีเวลาในการเตรียมตัวน้อยจริงๆเลยนะคะ แล้วก็ตอนนี้นักกีฬาเราก็เดินทางไปที่หางโจวประเทศจีนกันเรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ ก็ต้องมารอดูกันนะคะ เพราะว่าเราจะเริ่มแข่งแมตช์แรกเนี่ยวันที่หนึ่งตุลาคมนี้ค่ะ เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาในบ้านเราเลยนะคะ เราจะลงสนามพบกับทีมชาติไต้หวันค่ะ ก็อย่าลืมเปิดจอรอเชียร์ทีมชาติไทยของเราด้วยนะคะ สามารถรับชมได้ผ่านทางช่อง พี พี ที วี ช่องหมายเลข สามสิบหก ค่ะ และนี่ก็คือบทสัมภาษณ์ทั้งหมดของโค้ชด่วนนะคะ ก่อนที่จะเดินทางพาทีมไปแข่งเอเชียนเกมในครั้งนี้ค่ะ เพื่อนๆรู้สึกอย่างไรบ้างคะกับบทสัมภาษณ์ของโค้ชด่วน ยังไงก็แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้เลยนะคะ แต่ต้องแสดงความคิดเห็นกันอย่างสุภาพนะ ไม่เช่นนั้นจะโดน YouTube บล็อกเอาได้นะคะ และก่อนที่จะจบคลิปนี้ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่อง YouTube ของ ChanisCHANNEL ด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกันได้ใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการรับชม สวัสดีค่ะ